คนดังในแวดวงการเมืองและแวดวงราชการ ร่วมงานมงคลสมรสระหว่างนางสาวกัลยาภรณ์ ยงใจยุทธ ซึ่งเป็นหลานสาวพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรี กับนายธีรยุทธ วิริยกิติ โดยมีคุณหญิงพันเครือ ยงใจยุทธ ในฐานะคุณย่า ขึ้นเวทีอวยพรบ่าวสาว ในบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่น ฉลองมงคลสมรสหรูหรา วิวาห์หวาน
หลักการครองเรือนก็ ทุกคนก็มีความรัก ความซื่อสัตย์ นะครับ แล้วก็ความให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็คงจะชีวิตสมรสก็คงจะ ราบรื่นนะครับ
คุณแม่เหรอคะ
เชิญ
สำหรับคุณแม่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณปู่ชวลิตยงใจยุทธกราบขอบพระคุณ คุณหญิงหลุยคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ ที่ได้มีลูกสาวที่มามอบให้คุณแม่ในวันนี้ คุณแม่ปลาบปลื้มปิติยินดี เพราะในวันนี้คือวันที่เป็นสิริมงคลที่สุดของครอบครัวของเราระหว่างยงใจยุทธกับวิริยกิติ ซึ่งหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวณวันนี้ ต่อหน้า ความยินดีของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน สิ่งสุดท้ายก็กราบขอบพระคุณแขกทุกท่านที่ได้กรุณามาเป็นกำลังใจสักขีพยานในงานครั้งนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ